สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับมะเหมี่ยวอีกแล้วนะคะ เห็นขนมแบบเยอะแยะมากมายขนาดนี้ให้รู้ไว้เลยว่าวันนี้เรามา ขายของค่ะ ล้อเล่น วันนี้เราจะมารีวิวขนมเกาหลีกันนะคะ ซึ่งเห็นว่าช่วงนี้ทุกคนอะ work from home แล้วก็ไม่สามารถที่จะออกไป ต่างประเทศได้โดยเฉพาะเกาหลีประเทศที่แบบทุกคนเฝ้าคิดถึงนะคะ รวมทั้งตัวมะเหมี่ยวด้วย วันนี้เราก็เลยไปซุปเปอร์เกาหลีนะคะ ก็คือโบรามาร์เก็ตเขาก็จะมีหลายสาขามาก แต่ว่าที่เราไปคือสาขาทาวอินทาวนะคะ ก็คือคือขนมเขาอะเยอะมาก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 จริงๆมีแบบเป็นพวกเครื่องปรุงเครื่องใช้อะไรอย่างนี้ด้วย ถ้าสมมติว่าเราแบบไม่อยากซื้อขนมเนาะ แล้วเมื่อวานเนี่ยเราซื้อมาแบบบิลยาวขนาดนี้เลยนะ เนี่ยทั้งหมด <laughs> หมดไปทั้งหมด แปดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทค่ะ คือเราตั้งใจว่าจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน คือเรื่องของเรื่องเลยนะ คืออยากกินอันนี้ ที่มันเป็นขนมต๊อกพาย นี่คิดว่าทุกคนน่าจะแบบได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของน้องเขา เพราะว่าน้องเขาเนี่ยค่อนข้างจะแมสมากๆตอนนี้นะคะแล้วทางมาเมียวเนี่ยก็อยากทานลองทานมากๆ ก็เอ๊ะไหนๆก็ไหนๆเราก็เลยแบบตะเวนซื้อมาลองชิมให้เพื่อนๆได้ดูกัน ซึ่งเราซื้อมาเยอะมาก เราก็เลยจะมาลองกันที่ตัวแรกก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวดังต๊อกพายอันเนี้ยเขาอาจจะจำกัดการซื้อนะคะ ให้แค่คนละสองกล่อง ก็คือจะอยู่ที่ราคา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอหาราคาก่อน หนึ่งร้อยสามสิบบาท โฟกัสปะหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ เราก็จะมาแกะกัน มันจะเป็นของลอตเต้เนาะลอตเต้เขาก็จะแบบ มีชื่อเสียงอยู่
อืม นี่ค่ะด้านใน
อุ้ยอุ้ย ด้านในเขาก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชิ้นด้วยกันนะคะ ก็ตกประมาณชิ้นละ หารเลยกัน ว่ามันคุ้มไหม ร้อยสามสิบหารหก ประมาณชิ้นละ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ก็ประมาณ ยี่สิบสอง บาทนะคะ เราก็จะมาชิมกันว่า สมคำร่ำลือหรือเปล่า ที่แบบเพื่อนๆในทวิต นี่ นี่นะคะ ลองบี อ๋อ นี่ข้างในมันก็จะเป็นไส้ยืดๆแบบเป็นต๊อกอะ มันเหนียวมาก ลองชิม มันจะมีความเหนียวของต๊อก คือถ้าคนชอบกินต๊อกอะ น่าจะตอบโจทย์อยู่ เหมือนช็อกโก้พายอะไร feel นั้น แต่ว่าแค่ข้างในเป็นต๊อกเคลือบช็อกโกแลต อุ้ยหกด้วยอะ สองเนี่ยเราไม่รู้จะชิมอะไร เพราะฉะนั้นเราจะหลับตา หลับตาเลือกแล้วกันนะคะ อันนี้ละกัน เป็นการสุ่มมา ซึ่งหกกระจุยกระจายไปหมด ยังไงไม่รู้ <laughs> อันนี้นะคะคือขนม อะไรไม่รู้ว่ะ อ๋อเขาเขียนว่าเป็นนงชิม onion cracker คิดว่าน่าจะใช้อันนี้ ราคาจะอยู่ที่ หกสิบห้า บาทค่ะ หกสิบห้า บาท เขาเขียนว่ามันเป็น onion cracker ก็จะเป็นหัวหอมแครกเกอร์ เอามาลอง อืมกลิ่นแบบ ว่าให้มันเยอะอยู่นะ เต็มซองเลยอะ มันมีรสของหัวหอมอะแล้วก็เหมือนใส่พวกผง จริงๆมันคือหัวหอมหรือเปล่า คือมันคือรสหัวหอมเลยอะหัวหอมใหญ่อะ คิดว่าใช่นะเพราะเนี่ย คือหัวหอม อืม แต่ผงที่เขาโรยมา มันไม่เผ็ดมาก ไม่เผ็ดเลยอะค่ะ แต่ว่ากินหัวหอมชัดมาก ชัดแบบชัดเลย กินเข้าไปคือรู้ว่าเป็นหัวหอมทอดจริงๆ กินเพลินๆแบบดูหนังดูอะไรเงี้ย ก็เพลินอยู่ อร่อยอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่อย่างต่อไปกัน นี่ค่ะ อันนี้เป็นของเจ้าเดิม นงชิมโบรจิบพิซซ่าหรือเปล่า หกสิบห้าบาท เดี๋ยวมาลอง ชิมกัน อันนี้ส่วนใหญ่ที่ซื้อจะเป็นขนมกรอบแก๊บ เพราะว่าขนมกรอบแก๊บเขาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ที่มันดังมันก็จะเป็นพวกช็อกโกพายพายพายอะไรเงี้ยที่เกาหลีมันจะดังอะเนาะ อืม อือหือกลิ่นเหมือนไอ้นี่เลยอะ ไอ้ขนมซองละห้าบาทของเราที่เป็นรูปมะเขือเทศอะทุกคนเคยกินไหม เดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้ดูจำชื่อมันไม่ได้ที่มันเป็นซองเทาๆ กลิ่นเดียวกันเลยอะที่มันเป็นกลิ่นมะเขือเทศลอยขึ้นมา อืม อร่อยนะเนี่ยคือกลิ่นมันแรงแต่ว่ารสที่กินเข้าไปอะ ไม่ถือว่าจัดมากนะคะ เป็นรสแบบจางๆ เป็นรสพิซซ่า จางๆแบบอร่อยอยู่ อันนี้อร่อยอยู่ นี่จะเป็นแบบนี้ อร่อยอยู่เลือกอันนี้เลย ลองซื้อมาชิม มันเป็นพีชรสพีชร้อยเปอร์เซ็นต์ผสมโยเกิร์ต ใช่ สองร้อยสามสิบมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ สามสิบบาท โฟกัสปะ นี่ เราชิมเลยแล้วกัน อร่อย เป็นรสแบบหวานๆ แล้วก็เป็นกลิ่นพีช คือไม่เปรี้ยวเลยหวาน ปกติกลิ่นพีชมันเปรี้ยวปะวะ อร่อย อัลมอนด์ช็อกโกบอล นี่ มันก็คล้ายๆแอลมอนด์ช็อกโกบอลของบ้านเราอะเนาะ ที่เราเคยซื้อตอนเด็ก เราไปเสร็จไปไหน แอลมอนด์ช็อกโกบอลอันนี้เป็นของลอตเต้นะคะ อยู่ที่หนึ่งกล่องหกสิบบาท ปะ
อ๋อ คือเปิดกล่องมาด้านในเขาก็ยังจะมีห่อให้อีก อ๋อ นี่ห่อเป็นอย่างนี้
สี่หกแปดสิบสิบสองสิบสองสิบสองลูกนะคะ แต่คิดว่าน่าจะอร่อยแหละเพราะว่าขนมอย่างนี้มันอร่อยง่าย อืม เขาว่าจะเข้มกว่าช็อกโกแลต ของบ้านเราที่ขายอยู่ใช่ไหมคะมันจะแบบ มันไม่ถึงกับขมมากแต่มันไม่หวานเลยแต่อร่อยอันนี้อร่อยแต่อันนี้ อย่างว่ามันเป็นขนมที่อร่อยง่ายด้วยความเป็นช็อกโกแลตเป็นแอลมอนด์อะคือยังไงมันก็อร่อยแต่แค่ช็อกโกแลตอะไม่หวาน ซึ่งโอเคแล้วก็อร่อย วันนี้ผ่านค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกันก็เลยแบบหยิบมาเขาบอกว่ามันคือโจลี่พอง แล้วโจลี่พองคืออะไร feel ข้าวพองเรายีหรือเปล่า สามสิบห้าบาทค่ะ ก็ถือว่าไม่ถูกไม่แพงเกินไปสำหรับไซส์นี้เนาะที่แบบจะแบบไซส์เล็กกว่าพี่ๆเขาค่อนข้างเยอะอยู่ นี่ ก็จะอยู่ที่สามสิบห้าบาท อยากได้กรรไกร โอ้ รีบกรรไกรก่อนแล้วกันอันนี้เอาไม่ออกจริง กรรไกร อืม ดูลักษณะเม็ดเขา เห็นปะ อืมกินเหมือนกาแฟเลยค่ะ เหมือนขนมข้าวโพดเราอะขนมข้าวโพดที่เป็นแท่งๆอะ ข้าวโพดนมไม่ใช่ เหมือนข้าวตอกแม่ก็เหมือน <laughs> ข้าวตอกที่ใช้ทำกายศาสตร์ อร่อยมันมีรสชาติปกติข้าวตอกมันจะจืดใช่ไหมคะแต่ texture มันเหมือน ที่กัดเข้าไปแล้วแบบ หายกัดเข้าไปแล้วละลายอะข้าวตอกมันจะเป็น รสชาตินั้นเพราะว่าช่วยแม่เลือกข้าวตอกบ่อยมากตอนทำกายศาสตร์แล้วก็ชอบเอามากินแอบมากิน เพราะว่าเนี่ยมันจะมีความหวานความขม ไม่ถึงกับขมนี่รีวิวจนแบตจะหมดแล้วขอเปลี่ยนแบตแป๊บนึงนะคะ เศร้าก็คือ นอนหกอะต้องเก็บ เย่ทุกคน เรากลับมาแล้วหลังจากที่ขนมก็หกไปหนึ่งแล้วก็แบตหมดไปหนึ่งแล้วก็จะมาต่อกันนะคะ เราจะกินต่อไปยังไม่หยุดยั้งอันนี้มันน่าจะเป็น มันหวานไหมเห็นมันมีรูปมันอยู่ข้างหน้าตรงนี้ น่าจะเป็นมันหวานไหมคะ จึง อุ๊ยเอ้า <laughs> ราคาอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ ห้าสิบเก้าบาทดีนะไม่มีอะไรโห แต่จะแกะไม่ออกก็คือแกะไม่ออกกัน เราจะตัดปุ๊บ อืม อืม นี่นะคะคือขนมด้านใน เนี่ย แล้วตัวขนมเขาจะเป็นอย่างนี้ มัน มันเหมือนขนมอย่างหนึ่งของ ของไทยอยู่นะ อืม อืม หวาน <laughs> หวาน เพราะมันเป็นมันฝรั่งหวาน สวีทโปเตโต้มันก็เขียนบอกเนาะ มันเหมือนขนมอย่างหนึ่งของไทยจริงๆแต่จำ จำชื่อขนมไม่ได้ ที่มันจะเป็นรสชาติอย่างนี้เลย หวานๆอย่างเงี้ย หวานแล้วก็เค็มแต่ว่าหวานนำค่ะ หวานเลยอะ ส่วนตัวไม่ค่อยชอบอะ อันเนี้ย เพราะมันหวานแล้ว เราก็จะมูฟไปที่อย่างต่อไปเลย จริงๆคิดว่าน่าจะชอบ เพราะว่ามันก็มีความเพลินดี ก็อร่อยกินไปเรื่อยๆก็อร่อย <laughs> นะคะ สิ่งนี้นะคะคืออะไรไม่รู้แต่ว่าเขาเขียนว่า corn choco เป็น corn choco ก็คือเหมือนเป็นข้าวโพดอบกรอบแล้วก็เคลือบช็อกโกแลตอย่างนี้ไหม คิดว่าใช่คือเห็นถุงมันน่ารักก็เลยหยิบมานะคะ ห้าสิบเก้าบาทค่ะสำหรับอันนี้ อืม ใช่เลย ใช่แบบที่คิดไว้เลย มันก็เหมือนภาพหน้าปกแหละ แต่ว่าแค่แบบ มันข้ามน้ำข้ามทะเลเนาะ ก็เลยแบบว่าจะมีการ ติดกันบ้างละลายบ้างช็อกโกแลตอะเนาะ นี่ นี่คือหน้าตาของน้อง นี่นะคะ เป็น เป็นข้าวโพดอบกรอบที่มันพองแล้วก็เคลือบช็อกโกแลต อันนี้เหมือนข้าวโพดแท่ง แต่มันอร่อยนะ อืม ข้าวโพดที่อบกรอบอะ ไม่มีรสชาติเลย รสชาติคือไปอยู่ที่ช็อกโกแลตทั้งหมด คือตัวนี้คือไม่มีรสจืดๆเลยค่ะ แต่ว่าก็ไปด้วยกันได้นะ ไปกันที่อย่างต่อไปนะคะ นั่นคืออันนี้ อันนี้มันจะมีสองรส จะเป็นรสนม อันนี้เป็นรสนม milk cream เห็นเขาเขียนอยู่ และอีกอันหนึ่งอ่ะมันจะเป็นรสช็อกโกแลต แต่ว่าเราชอบทาน นมมากกว่า เราก็เลยเลือกนมนะคะ อันนี้หนึ่งกล่องเนี่ย หนึ่งกล่องนะคะ จะอยู่ที่ สี่สิบเก้าบาท อันนี้ก็ถือว่าราคาน่ารักอยู่ราคาไม่แพง สี่สิบเก้าบาทนะคะสำหรับกล่องนี้ เราก็จะมาแกะกันเลย ข้างในนะคะ เขาก็จะเป็นซอง เป็นซองๆแบบเป็นซองแยก อย่างนี้ ซึ่งเขาจะให้มาทั้งหมด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 อันนะคะ แปดชิ้น ก็คือหนึ่งกล่องจะมีแปดชิ้นนะคะ อันเนี้ยดี ไอ้ขนมที่มันแบ่งเป็นชิ้นๆนะ เพราะว่าบางทีอะเราเปิดทั้งถุงแล้วเราก็จะกินไม่หมด กินไม่ทันใช่ปะ อันนี้เรายังเก็บไว้กินเล่นได้ นี่ ข้างในเขาจะเป็นแท่งๆอย่างนี้ ทุกคนมันดูน่าอร่อยมากเลยอ่ะ มันดูเป็นนมที่เราชอบทานอะ คือจริงๆตอนแรกที่กินไปกลิ่นนมมันไม่ค่อยออกเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งกินช็อกโกแลตมาใช่ไหม ต้องกินนมแอบน้อยเป็นนมจางๆแต่ว่าอร่อยเพลินดีค่ะ <laughs> อร่อย สำหรับคนที่ชอบทานแบบแครกเกอร์นมอ่ะ อันนี้ตอบโจทย์อร่อยอยู่อร่อยไม่หวานมาก แต่กลิ่นนมไม่ค่อยชัดเลยแบบ ขนาดกินไปแล้วแบบกลิ่นนมก็ยังไม่ออกมา ต่อกันที่ อย่างต่อไป อืม อันนี้นะคะเขาเขียนว่าเป็น corn chip ใช่ปะ เมื่อกี้เราเห็นอยู่แบบแบบแบบอ่านจนจำได้แต่ก็หาไม่นี่นี่ corn chip อันนี้ราคาอยู่ที่ สามสิบห้าบาทค่ะทุกคนอันนี้ราคาแบบกรุบกริบกรุบกริบน่ารักกรุบกริบ นี่ อืม อืม เห็นไหม อันเนี้ยกลิ่นข้าวโพดชัดมากกลิ่นแบบข้าวโพดมารู้เลยว่าเอาเขามีมีข้าวโพดเป็นส่วนผสมอะ กรอบมาก อืมอันนี้อร่อย รสชาติแบบเหมือนจะเค็มแต่ไม่เค็ม แบบเกือบออกเค็มแล้วแต่ว่าไม่เค็ม อันนี้กินเพลินได้รู้สึกไม่รู้สึกผิด ไหม อันนี้โซเดียมเท่าไหร่เนี่ย อันนี้โซเดียมสองร้อยสามสิบเนี่ย ก็คือกินวันละซองพอคือไม่ต้องแกะหมดทุกซองแบบโมนะคะค่อยๆเลือกกิน อืมอันนี้อร่อย อร่อย เราจะมาลองที่พายกันเลยดีกว่า วิกอ๋อผิดทาง วิกตอรี่พายสตรอเบอรี่เนาะ อันนี้กล่องน่ารักมากก็เลยหยิบมานะคะไม่เคยทานเหมือนกัน อันนี้หนึ่งกล่องจะอยู่ที่ราคา เก้าสิบห้าบาทค่ะทุกคนจะมาดูว่าข้างในเขาให้มาทั้งหมดกี่ชิ้นเนาะ แต่เกาหลีเขาทำกล่องน่ารักเหมือน
กันไหมคือคนเกาหลีรู้สึกเหมือนกันไหมว่าเขาชอบกินพายแบบช็อกโกพายอะไรที่เป็นพายพายอะไร
ด้านในก็คือแยกมาเป็นซองๆ แบบนี้ ให้มาทั้งหมด
ให้มาหมดหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหม สี่แล้วก็ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสองชิ้นเลยทุกคนให้มาเยอะมากและด้านหลังเขาจะเป็นแบบรูปสตรอเบอรี่สอดไส้อะไรอย่างนี้ให้รู้ว่าเป็นสตรอเบอรี่พายจริง อุ้ย โดนจมูก เป็นพายจริง เป็นพายเลยแหละพายช็อกโกแลต เป็นไส้บางๆบางมาก แต่ว่าไม่ค่อยมีรสสตรอเบอรี่เท่าไหร่เอาจริงรสช็อกโกแลตกลบหมดเลย แต่รสช็อกโกแลตคล้ายกับอันนี้เลย เหมือนกันเลยค่ะ ไม่ถูกบอกนะคนชอบกินช็อกโกแลตพายอย่างเงี้ยอร่อยอยู่ แต่สตรอเบอรี่ ไม่ออก งานทำไปของเราก็คือเยลลี่ สามสิบห้าบาทนะคะเยลลี่หนึ่งซองมาลองชิมตัวสีนี้ อืม มันหวาน หวานมาก อืม ดอกแค่หวานเฉยๆนะแล้วก็เปรี้ยว เปรี้ยวมากเลยอะ เปรี้ยวจริง อร่อย อันนี้อร่อยดอกแค่หวานตอนแรกแล้วก็เปรี้ยวค่อยๆระเบิดความเปรี้ยวออกมา เปรี้ยวจริงแล้วก็ <coughs> เยลลี่มันจะมีความหนึบหนึบ อร่อยอันนี้เหมาะกับกินเล่นได้ และแล้วเราก็เดินทางมาถึง อย่างสุดท้ายแล้วเย้ก็คืออันนี้ ที่หน้าตาเขาเหมือนเลสแต็กบ้านเราอยู่นะคือไม่มีภาษาอังกฤษด้วยนะ แบบ ไม่มีภาษาอังกฤษเลย <laughs> เกาหลีล้วนทุกคน ห้าสิบเก้าบาทนะคะ มาเกะกันแต่ว่าชอบความเก๋ของกล่องที่มันจะเป็นแบบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเป็นมุมแปดเหลี่ยม มันจะเป็นกล่องแปดเหลี่ยมมันก็เลยจะแบบ ถือถนัดมือแบบถือยังไงไงก็แบบไม่หล่นชอบ เปิดเข้ามาด้านในนะคะเขาก็จะ เขาก็จะอุ้ย อ๋อเป็นอันเล็กๆมีมาให้ทั้งหมดสองถุง เหมือนเลเราเลย แต่แผ่นบางมากทุกคนแผ่นบางมาก บางมาก อืมกรอบมาก กรอบฟันแตกอ่ะ อืมอร่อยอร่อย ไม่อันนี้อร่อยอ่ะ แต่มันมีชีสด้วยมั้ง ใช่ปะเพราะในรูปมันเหมือน มันเหมือนมีชีสอ่ะ อืมอร่อย อันนี้โอเค เพลินอยู่ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปรีวิวขนมเกาหลีของมะเหมี่ยวในวันนี้โดยส่วนตัวถ้าถามว่าชอบอันไหนมากที่สุดใช่ไหมก็คือต้องยกให้อันนี้ชอบอย่างสุดท้ายที่เราชิมแล้วก็อันนี้ อันนี้ก็ชอบที่สุดนะคะส่วนส่วนตัวคิดว่าไอช็อกไอต๊อกอันเนี้ย มองไม่ค่อยชอบกินต๊อกเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่ามันแบบไม่ได้ชอบอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะแต่คือถ้าคนชอบกินต๊อกเหนียวๆน่าจะน่าจะ love เลยเยลลี่เนี่ยก็ชอบอร่อย แล้วก็น้ำพีช น้ำพีชอร่อยมาก ขอกินดีๆ โอเคค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลอย่างเงี้ย ที่มะเหมี่ยวแบบทำมาให้เพื่อนๆดูก็คือเพื่อนๆสามารถติชมได้นะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันว่าไปซื้อมาเราชอบหรือไม่ชอบอันไหนบ้าง แล้วก็อยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรอีกก็สามารถรีวิวเขียนบอกกันได้เลยนะคะ อ่ะจริงๆเราจบคลิปแล้วนะคะเมื่อกี้แต่ว่าเราคิดว่าอาจจะมีเพื่อนๆสงสัยว่าอ้าวแกะขนมมาเยอะขนาดนี้แล้วถ้ากินไม่หมดอ่ะจะเก็บยังไง เรามีตัวช่วยนะคะคืออันนี้ ชู เป็นแบบว่าที่รัดถุงขนมซื้อมาจากอีเกียนะคะ ได้ทั้งหมดสามสิบชิ้น จะมีหลายขนาดมาก ไม่หลายขนาดมีสองขนาดมันจะเป็นขนาดใหญ่เลย แล้วก็ขนาดเล็ก แต่ว่าทีเนี้ยจำราคาที่แน่นอนไม่ได้ แต่คิดว่า ไม่น่าจะถึงหนึ่งร้อยบาท ถ้ายังไงเดี๋ยวจะขึ้นราคาไว้ให้ดูนะคะ คือตอนนี้มีขายอยู่แล้วเขาว่าจะมีหลายสีมาก น่ารัก มีสีชมพูสีเหลือง เราก็จะมาดูกันว่ามันใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็สะดวกมากๆนะคะ สมมติว่าอันนี้ใช่ไหม เราทานแล้ว เราจะเก็บไว้ทานวันอื่นเราก็รวบเลย จริงๆมันไม่ได้เก็บได้แต่ถุงขนมนะคะ มันก็จะมีตัวล็อก เป็นกิ๊กๆแล้วกดปุ๊บ นี่ ก็จะเก็บได้แล้ว คือสะดวกมากแล้วก็ พูดตรงๆว่า ไม่หก อย่างอันเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นถุงเล็กใช่ไหมคะ ปุ๊บ ถุงเล็กเราก็ใช้ตัวเล็ก ใช้ใช้ใช้เล็กนะคะ นี่ แล้วก็กด กึ๊บ นี่นะคะ ก็จะได้แล้ว เอาไว้เก็บไว้กินได้ คือมันเหมาะสำหรับแบบ ชีวิต สมัยนี้มาก อันนี้คือไม่ได้ซื้อมาทิ้งมาขว้างนะคะ เพราะว่าอยู่กับพี่สาวแล้วเดี๋ยวก็จะแบ่งกันกิน แต่ว่าคงจะเก็บไว้กิน เพราะว่าถ้ากินวันเดียวทั้งหมดก็คงกินไม่ไหวเหมือนกันตอนนี้ แล้วก็มาเก็บ อ่ะ เราก็จะได้การเก็บถุงขนมที่แบบง่ายสะดวกแล้วก็แบบ เก็บเอามาเอามา คือแบบเก็บง่ายแล้วก็เวลาเอาออกมาทานใหม่ก็สะดวกนะคะ ถือว่าเป็นไอเทมที่ควรมีติดบ้านมากๆ เพราะว่าเหมือนแบบพอเราทิ้งแล้วแล้วก็เอาเนี้ยกลับมาใช้ใหม่ได้เรื่อยๆ มันก็จะไม่มีเปื่อยเหมือนยางอะเนาะที่ยางมันแบบพอใช้ไปนานมันก็จะแห้งมันจะกรอบแล้วมันก็จะขาดออกจากถุงของเราเองอย่างเงี้ย โอเคค่ะ อันเนี้ยไปแล้วจริงๆ เอาเองเอาไว้ยังไงก็ไว้เจอกันโอกาสหน้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละไปจริงๆแล้ว บ๊ายบายค่ะ
네가 날 싫어해 하는 걸 알아. 나는 서.